สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ และเรากลับมากับนิทานกริมม์นะครับ เล่มเดิมยังเป็นเล่มที่หนึ่งอยู่นะครับ ซึ่งอ่านไปให้ฟังแล้วสองเรื่องนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งมาเจอกันในตอนนี้ก็อย่าลืมกลับไปฟังอีกสองเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะครับ รับรองว่ามันน่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยฟังจากที่ไหน มันอาจจะไม่ได้โหดมากแบบในอินเทอร์เน็ตที่มันมีการดัดแปลงนะครับ หรือว่าปรุงแต่งเข้าไป แต่ว่านี่เป็นเวอร์ชั่นที่ออกมาแบบเรียกว่าถูกลิขสิทธิ์ครับ แล้วก็มีการตีพิมพ์ในประเทศไทยอย่างถูกต้องนะครับ และเรื่องที่ผมจะนำมาอ่านให้ฟังในวันนี้ครับ ก็คือชื่อเรื่องว่าเฟเดริกและแคทเธอรีนครับ เอาจริงๆไม่เคยได้ยินนิทานเรื่องนี้มาก่อนครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้อ่านนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ไม่เคยฟังเรื่องนี้ก็มาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูว่าเรื่องราวของเฟเดริกและแคทเธอรีนจะเป็นอย่างไร มาติดตามรับฟังไปพร้อมกันเลยครับ เฟเดริกและแคทเธอรีน ชาวนาคนหนึ่งชื่อเฟเดริก เขาเพิ่งแต่งงานกับแคทเธอรีน เช้าวันหนึ่ง เฟเดริกพูดกับเมีย เคท ฉันจะไปไถนา ตอนเที่ยงฉันกลับมา ต้องหิวแน่เลย เพราะฉะนั้นเธอเตรียมของอร่อยๆ แล้วก็เบียร์ไว้ให้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเฟร็ด หล่อนพูด ทุกอย่างจะเรียบร้อย ครั้นเวลากินกลางวันใกล้จะถึงครับ แคทเธอรีนก็ได้เอาไส้กรอกอันใหญ่ ซึ่งเป็นอาหารเนื้อชนิดเดียวที่หล่อนมีใส่กระทะทอดนะครับ ต่อมาครู่ใหญ่เนี่ยไส้กรอกกลายเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ดังชีชี แคทเธอรีนใช้ส้อมพลิกอีกด้านหนึ่งครับ ให้นาบกับกระทะ ครั้นแล้วหล่อนก็พูดกับตัวเองว่า อีกเดี๋ยวไส้กรอกก็จะสุก ระหว่างนี้ฉันไปเอาเบียร์จากห้องใต้ดินดีกว่า หล่อนทิ้งกระทะไว้บนเตา หยิบเหยือกใบเขื่อง ลงไปยังห้องใต้ดิน แล้วเปิดก๊อกถังเบียร์ เอาเหยือกวางรอง และหล่อนก็จับตามองขณะรอให้เต็ม แต่แล้วหล่อนก็คิด หมาตัวหนึ่งที่เลี้ยงไว้ในบ้านไม่ได้ล่ามโซ่นี่ มันอาจจะแอบเข้าไปในครัว แล้วคาบไส้กรอกไปกิน แหม โชคดีจริงที่ฉันนึกได้ หล่อนรีบวิ่งขึ้นไปบนบันไดครับ จากห้องใต้ดินเนี่ยขึ้นไปข้างบน และเป็นความจริงดังหล่อนคิดทุกอย่าง กล่าวคือ หมาชาติชั่วคาบไส้กรอกอยู่ในปากของมัน และกำลังลากไปตามพื้น พอเห็นแคทเธอรีน มันก็ผงกหัวครับ แล้วก็รีบเปิดไปพร้อมกับไส้กรอก หล่อนกวดจนสุดฝีตีนไปยังทุ่งนา แต่เนื่องจากหมาวิ่งเร็วกว่า มันจึงลับหายไป โดยไม่ยอมปล่อยอาหารอันโอชาออกจากปาก ช่างมันเถอะ แคทเธอรีนพูด สิ่งไหนที่ไม่มีทางแก้ไขก็ต้องทนเอา แล้วหล่อนก็กลับหันหลังนะครับ เนื่องจากหล่อนวิ่งเป็นระยะทางไกล จึงรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เหงื่อแตก ฉะนั้นหล่อนก็เลยเดินทางกลับมาบ้านด้วยการทอดน่องวางอารมณ์ เพื่อที่จะได้คลายร้อน ในเวลาเดียวกัน เบียร์ก็ออกจากก๊อกที่แคทเธอรีนเปิดทิ้งไว้จนล้นเหยือก และไหลลงบนพื้นจนหมดถัง หล่อนมองเห็นเข้าขณะลงบันไดใต้ดิน ก็ได้พูดว่า ตายตาย ฉันจะทำยังไงดี เฟร็ดถึงจะไม่รู้เรื่องนี้ หล่อนนิ่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ครับ ครั้นแล้วก็นึกได้ว่าในห้องเนี่ยมีแป้งสาลีอย่างดีกระสอบหนึ่ง ซื้อมาจากตลาดนัดคราวที่แล้ว ถ้าหล่อนเอามันโรยลงบนพื้นเนี่ย มันก็จะดูดเบียร์จนแห้ง แล้วก็ดูสะอาดตา โชคดีจริง หล่อนพูด ที่เรามีแป้งสาลีกระสอบนั้น จะได้ใช้ประโยชน์คุ้มค่ากับคราวนี้แหละ ไม่เสียทีที่อุตส่าห์ซื้อมาสำรองไว้ หล่อนขึ้นไปยังห้องเก็บของครับ ลากกระสอบแป้งออกมา แล้วเอาลงบันไดใต้ดิน บังเอิญไปชนเอาเหยือกที่มีเบียร์เต็มเนี่ยหกเกลี้ยงเลย เป็นอันว่าเบียร์ที่เหลืออยู่ทั้งหมดนองไปอยู่บนพื้นทั้งสิ้น เฮ้อ หล่อนพูด เป็นของธรรมดาแท้ๆ มันต้องตามพวกพ้องไปอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแหละ หลังจากหล่อนโรยแป้งทั่วพื้นจนหมดกระสอบ หล่อนก็ยิ้มกลิ่มด้วยความพึงพอใจต่อความฉลาดของตนเอง แล้วก็พูดว่า โอ้โห ดูมันสะอาดและเรียบร้อยจริงเชียว ครั้นเวลาเที่ยงครับ เฟเดริกก็กลับบ้านมา เมียจ๋า เขาพูดเสียงดังลั่น เธอมีอะไรให้ฉันกินกลางวันล่ะ เฟร็ดที่รัก หล่อนตอบ ฉันทอดไส้กรอกไว้ให้เธอ แต่ตอนฉันลงไปไปห้องใต้ดินไปเปิดเบียร์ใส่เหยือกเนี่ย หมามันคาบไป แล้วก็หนีไปแล้วแหละ ครั้นฉันวิ่งตามหมาเพื่อแย่งกลับคืนมา เบียร์ก็ไหลออกจากถังจนเกลี้ยงเลย ฉันจะไปเอาแป้งสาลีที่เราซื้อจากตลาดนัดเนี่ยมาโรยไม่ให้พื้นแฉะ ฉันกลับทำเหยือกที่มีเบียร์อยู่เนี่ยจนเต็มเนี่ยมันล้มลงไปอีก แต่เธอไม่ต้องห่วงหรอก พื้นห้องใต้ดินเนี่ยแห้งเรียบร้อยแล้ว และดูสะอาดตาจริงๆ เคท เคท เขาพูด เธอไม่น่าทำอย่างนี้เลย ทำไมเธอทิ้งไส้กรอกไว้ในกระทะ และปล่อยให้เบียร์ไหลจนหมดเกลี้ยง หนำซ้ำทำให้แป้งสาลีเสียหายจนหมด โธ่เฟรด หล่อนพูด ก็ฉันไม่รู้นะสิ ว่าฉันทำไม่ถูก เธอน่าจะบอกฉันให้รู้ซะก่อน ฝ่ายผัวคิดครับ เมียฉันเห็นจะไว้ใจไม่ได้เสียละ เป็นคนบ้องตื้นยังไงพี่กล เพราะฉะนั้นจะต้องระวังของมีค่าให้ดี เดี๋ยวโดนตุ๋นเรียบ เขามีเหรียญทองอยู่หลายสิบเหรียญครับ เก็บไว้ในบ้าน เขาเห็นว่าควรที่จะย้ายไปในที่ที่ปลอดภัย ฉะนั้นจึงพูดกับแคทเธอรีนว่า เจ้าลูกกระดุมสีเหลืองเหล่านี้เป็นสิ่งสวยงามมาก ฉันจะเอาใส่กล่องฝังไว้ในสวน แต่เธออย่าไปเข้าใกล้มัน หรือไปขุดมันเป็นอันขาดเชียวนะ จ้าเฟรด หล่อนพูด ฉันจะทำตามเธอสั่ง หลังจากเขาลับหลังไปยังทุ่งนาไม่นานครับ มีพ่อค้าเร่สองคนเนี่ยเอาหม้อไหแล้วก็ชามดินเผามาขาย แล้วก็ถามหล่อนว่าต้องการจะซื้อไหม โอ้โห น่ารักจริง แคทเธอรีนตอบ ฉันอยากซื้อเหลือเกิน แต่ฉันไม่มีเงินเลย บางทีกระดุมสีเหลืองคงเป็นประโยชน์แก่ท่านบ้าง เราแลกกันดีกว่า กระดุมสีเหลืองเหรอ ชายทั้งสองร้องขึ้น ไหนเอามาให้เราดูหน่อยสิ ไปในสวนหลังบ้านแล้วขุดตรงที่ฉันบอก แล้วท่านจะพบกระดุมสีเหลือง ฉันไปด้วยไม่ได้หรอก พ่อค้ามักได้ทั้งสองคนก็ทำตามครับ แล้วก็พบความจริงว่าไอ้กระดุมสีเหลืองคืออะไร จึงถือกล่องไม้เล็กๆกลับมาหาแคทเธอรีน และบอกหล่อนว่าจะขอมอบไหแล้วก็ถ้วยชามดินเผาทั้งหมดเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆราคามันรวมกันไม่ถึงหนึ่งเหรียญทองด้วยซ้ำ ให้กับหล่อนหมดเลย แคทเธอรีนดีใจเสียใหญ่ครับ และวางมันตรงนั้นตรงนี้ไปทั่วบ้าน พร้อมดูด้วยความปลาบปลื้ม เผอิญเฟเดริกกลับมาเร็วกว่าปกติ เขาก็ร้องดัง เคท เธอทำอะไรน่ะ มองนี่สิ หล่อนพูด ทั้งหมดฉันได้มาโดยแลกกับกระดุมสีเหลืองของเธอ คนขายเครื่องดินเผาไปขุดกระดุมนั่นเอง เมียเอ๋ย เมียเอ๋ย เฟเดริกพูด เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอทำผิดอย่างร้ายแรง กระดุมสีเหลืองเหล่านั้นคือเหรียญทอง ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันก็มีเงินอยู่เท่านี้แหละ ผีสางอะไรมาชักนำให้เธอทำอย่างนี้ โธ่เฟร็ด หล่อนพูด ฉันไม่รู้เลยว่าจะเกิดความเสียหายขึ้น เธอน่าจะบอกให้ฉันรู้ก่อน แคทเธอรีนนั่งนิ่งอยู่ประเดี๋ยวประดาวแล้วก็พูดว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าเฟร็ด เรามาตามไอ้คนขี้โกงไปดีกว่า คงทันสักที่แหละ เราจะได้เอาเหรียญทองของเราคืน ดีเหมือนกัน เขาตอบ เธอเอาเนยอ่อนแล้วก็เนยแข็งติดตัวไปด้วยนะ เพื่อระหว่างทางเราเกิดหิวเนี่ย จะได้เอามากินพอประทัง ฉันจะทำตามที่เธอบอก หล่อนพูด แล้วสองผัวเมียก็ออกจากบ้านครับ เนื่องจากเฟเดริกเนี่ยเดินเร็วมาก จึงทิ้งเมียไว้ข้างหลังเสียไกล เฟร็ดไปก่อนก็ช่างเขา แคทเธอรีนคิด ตอนขากลับฉันก็จะได้เปรียบเขา เพราะฉันอยู่ใกล้บ้านมากกว่ายังไงล่ะ หล่อนมาถึงยอดเนินแห่งหนึ่ง ซึ่งมีถนนแคบๆ และเวลารถหรือเกวียนผ่านไปมา มันก็จะเบียดต้นไม้ริมทางทั้งสองฟากจนถลอก ดูเถอะ หล่อนพูด ต้นไม้ที่น่าสงสารปอกเปิกไปหมด ไม่มีใครเหลียวแลมาเลย แผลของมันเนี่ยก็ไม่หายไปสักที เห็นแต่เพียงรอยเท่านี้ก็มีรอยซ้ำอยู่เรื่อยๆแหละ ด้วยความเวทนาปราณีต่อต้นไม้เหล่านั้นครับ หล่อนก็เลยเอาเนยอ่อนเนี่ยมาทาไว้ตามรอยถลอก เพื่อเวลาล้อเกวียนหรือว่าล้อรถเนี่ยมาถู มันจะได้ไม่เกิดรอยถลอกลึกไปกว่าเดิม ขณะที่หล่อนใช้เนยอ่อนป้ายไปที่ไม้ต้นหนึ่งจนหมดครับ เนยแข็งก้อนกลมขนาดย่อมก้อนหนึ่งเนี่ยก็หล่นจากตะกร้าแล้วก็กลิ้งลงไปข้างล่าง แคทเธอรีนมองตาม แต่ไม่เห็นว่ามันหายไปตรงไหน หล่อนก็พูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร อีกก้อนหนึ่งก็จะวิ่งไปทางเดียวกัน และหาแกพบ ฉันขึ้นมาข้างบนอย่างนี้แล้ว ขี้เกียจตามลงไปเสียเวลา ครั้นแล้วครับ หล่อนก็เอาเนยแข็งอีกก้อนหนึ่งเนี่ยปล่อยให้กลิ้งลงไปบ้าง แต่ครั้นรออยู่ครู่หนึ่งก็ไม่เห็นเนยทั้งสองก้อนกลับมา หล่อนจึงเข้าใจว่ามันคงชวนกันไปทะเลถลายแต่เนื่องจากมันรู้จักถนนนี้ดี มันคงตามหล่อนมาทีหลังก็เป็นได้ หล่อนไม่สามารถคอยมันได้ทั้งวัน จำเป็นต้องเดินทางต่อไป ในที่สุด หล่อนก็เดินทางมาทันเฟรเดริก เขาขอของกินในตะกร้า แต่สิ่งที่หล่อนส่งให้เขามีเพียงขนมปังอย่างเดียว อ้าว เนยอ่อนกับเนยแข็งอยู่ไหนล่ะ เขาถาม ไม่มี หล่อนตอบ ฉันเอาเนยอ่อนไปทาต้นไม้ที่น่าสงสาร เพื่อไม่ให้ล้อเนี่ยมันเบียดลึกไปมากกว่าเดิม แต่แล้วเนี่ยเนยแข็งก้อนหนึ่งก็วิ่งหนีฉันลงเนินเขาไป ฉันเลยส่งอีกก้อนหนึ่งให้ไปตามมันมา ฉันเข้าใจว่าเวลาเนี้ยมันกำลังเดินอยู่ด้วยกันตามถนนสักแห่งแหละ เธอนี่เป็นตัวตุ่นแท้ๆเลย จึงทำอะไรโง่ๆอย่างนี้ เฟเดริกพูด เธอจะมาว่าฉันได้ที่ไหนล่ะ แคทเธอรีนเถียง ฉันแน่ใจว่าเธอไม่เคยบอกให้ฉันรู้ไว้ก่อนนี่นา เป็นอันว่าสองผัวเมียครับ ต้องกินแค่ขนมปังเปล่าเท่านั้น เคท เฟเดริกพูดหลังจากกินเสร็จ ฉันเชื่อว่าก่อนออกจากบ้าน เธอใส่กุญแจประตูเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เปล่า ไม่ได้ใส่ หล่อนตอบ ก็เธอไม่ได้บอกฉันนี่นา เฮ้ย ถ้านั้นกลับไปทำเดี๋ยวนี้เลย เขาพูด แล้วเอาของกินบางอย่างติดมาด้วยนะ ฉันจะคอยเธออยู่ตรงนี้แหละ แคทเธอรีนครับ เดินทางกลับไปบ้าน ระหว่างทางหล่อนก็คิด เฟร็ดต้องการของกินบางอย่าง เขาคงไม่ชอบเนยอ่อนหรือเนยแข็ง ไม่งั้นก็คงบอกว่าอยากได้แล้วสินะ ฉันจะเอาลูกเกาลัดมาให้เขาสักถุงละกัน แล้วก็น้ำส้มสักขวด เขาชอบมันมาก ฉันเคยเห็นเขากินอยู่บ่อยๆ เมื่อมาถึงบ้านครับ หล่อนจัดของกินใส่ตะกร้าตามที่หล่อนคิดไว้ครับ แล้วก็ใส่กลอนประตูหลัง ส่วนประตูหน้าเนี่ย หล่อนเอาไขควงถอดประตูติดบานพัดออกมาเลยนะครับ แล้วก็พูดว่าเฟร็ดบอกให้ฉันใส่กลอนประตู แต่มันไม่มีประโยชน์หรอก ใส่กุญแจแบบนั้นน่ะ ใครๆก็งัดเอามันไปได้ ไม่ปลอดภัยพอ เอาติดกับตัวไว้เลยดีกว่า ดังนั้นครับ หล่อนจึงยอมลำบากแบกมันไปด้วย พอถึงที่ที่ผัวของหล่อนคอยอยู่ หล่อนก็ตะโกนบอกเขา เฟร็ด ประตูอยู่นี่แล้วไง เธอจะได้ระวังดูแลมันได้ตามความพอใจเธอเลย โธ่เอ๋ย โธ่เอ๋ย เขาร้องลั่น เมียฉันมันช่างฉลาดเหลือเกิน ฉันให้เธอไปใส่กุญแจประตู ไม่ใช่เพราะว่ากลัวประตูมันจะหาย เธอเอามามันอย่างนี้ ใครๆก็เข้าออกบ้านเราได้ตามสบายใจเลยสิ เอาเถอะ เมื่อเธอเอาประตูมา เดี๋ยวเธอก็แบกต่อไปก็แล้วกัน ไม่เป็นไร หล่อนตอบ ฉันจะแบกประตูเพียงเท่านี้ แต่กระเช้าใส่ลูกเกาลัดกับน้ำส้มนี่สิ ขืนถือไปด้วยมันหนักแย่เลย ฉันได้ความคิดแล้ว ฉันจะเอาตะกร้าเนี่ยแขวนไว้กับประตู ให้ประตูมันถือเสียบ้าง เฟเดริกไม่ขัดข้องต่อความตั้งใจนี้ครับ ถัดจากนั้นทั้งสองก็เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อค้นหาคนขี้โกงทั้งสองคน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พบตัว ครั้นตกค่ำครับ สองผัวเมียเนี่ยก็ไต่ขึ้นมาบนต้นไม้ใหญ่เพื่อที่จะนอนจนถึงรุ่งเช้า แคทเธอรีนเอาประตูแล้วก็ตะกร้าของกินติดขึ้นมาบนต้นไม้ด้วยครับ ทั้งสองคนหาที่ได้เรียบร้อยไม่ถึงอึดใจ คนขี้โกงทั้งคู่ก็มาที่ใต้ต้นไม้นี้พอดี พวกเขานั่งพักเพื่อให้หายเหนื่อยและก่อไฟขึ้น เฟเดริกแอบลงจากต้นไม้จากอีกด้านหนึ่ง และหยิบหินก้อนเล็กๆมา สองสาม ก้อน แล้วไต่กลับขึ้นไปตามเดิม ต่อมาเขาตั้งใจที่จะขว้างใส่หัวคนร้าย แต่ผิดเป้าหมายไป อีกไม่เท่าไหร่ก็รุ่งเช้าแล้ว เพราะลมพัดลูกไม้หล่นลงมา เสียงชายคนหนึ่งพูด แคทเธอรีนซึ่งหลังจากแบกประตูรู้สึกเหนื่อยมาก แต่หล่อนกลับเห็นว่าสิ่งที่ทำให้หนักนั่นก็คือลูกเกาลัดนั่นเอง หล่อนจึงค่อยๆพูด เฟรด ฉันจะต้องทิ้งลูกเกาลัดซะแล้วล่ะ อย่า เขาห้าม เดี๋ยวไอ้สองคนนั้นก็รู้หรอกว่าเราอยู่บนนี้ แต่มันหนักจนทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ทิ้งมันดีกว่า เออเออเออ จะทิ้งก็ทิ้ง ว่าแล้วครับ แคทเธอรีนก็เทลูกเกาลัดลงหมดทั้งถุงเลย เสียงคนร้ายคนหนึ่งก็ร้องดังขึ้นมาครับว่า เฮ้ย ลูกเห็บตกโว้ย ต่อมาอีกครู่หนึ่ง แคทเธอรีนก็กระซิบอีก ฉันเห็นจะต้องเทน้ำส้มทิ้งแล้วแหละ มันหนักเหลือเกิน อย่า เขาบอก เดี๋ยวไอ้สองคนนั้นก็รู้หรอกว่าเราอยู่ข้างบน แต่ฉันทนไม่ไหวมันหนักมากเลย ฉันแบกต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันต้องเทมัน ว่าแล้วนะครับ หล่อนก็เทน้ำส้มลงจนหมดขวด โอ้โห น้ำค้างเม็ดใหญ่จริงๆ ชายทั้งสองคนที่อยู่ใต้ต้นไม้พูดขึ้นพร้อมกัน ในที่สุดครับ แคทเธอรีนก็คิด เห็นจะเป็นประตูกระมังที่หนักที่สุด แล้วหล่อนก็พูด เฟรด ฉันจะต้องทิ้งประตูซะแล้วแหละ เขาอ้อนวอนนะครับ แล้วก็ขอร้องให้หล่อนเนี่ยทนแบกเอาไว้ ไม่เช่นนั้นน่ะ ชายทั้งสองคนจะต้องรู้ตัวแน่ๆ มันกำลังจะหลุดเดี๋ยวนี้แหละเฟรด ฉันทนไม่ไหวแล้ว หล่อนพูด เออเออ ถ้างั้นก็ปล่อยมันไปเลยแล้วกัน ประตูครับก็หล่นลงปะทะกิ่งไม้และใบไม้เกิดเสียงดังปึ้งปัง แล้วฟาดโครมลงบนหัวคนร้ายทั้งสองคน ทั้งสองคนต่างร้องกันเสียงหลง อ้าย ผีห่าลงมาจากต้นไม้แล้วโว้ย เปิดกันเถอะ และโดยไม่ได้ดูถี่ถ้วนครับ ทั้งสองก็เรียกว่าจำอ้าวสีตีนหมาโดยไม่ใยดีกับหีบเหรียญทองเลย ในที่สุดเฟรเดริกและแคทเธอรีนก็ลงจากต้นไม้และได้เงินคืนมาทั้งหมด ต่อจากนั้นทั้งสองคนก็พากันกลับบ้านครับ ก็เป็นอันจบนิทานเรื่องนี้ไปแล้วนะครับกับเฟรเดริกและแคทเธอรีน เอาจริงๆไม่เคยอ่านมาก่อนเลยครับสำหรับนิทานเรื่องนี้แล้วก็มันไม่ได้มีกลิ่นอายของความโหดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นการบอกเราได้อีกนัยหนึ่งเหมือนกันเนาะว่านิทานกริมเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เราคิดคิดกันแบบเรื่องนี้ออกจะเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็ตลกมากๆเลยนะครับ ตลกในความช่างคิดของแม่แคทเธอรีนของเรานะครับแหมก็เฟเดริกก็ยังอุตส่าห์อยู่ทนกับภรรยาคนนี้ได้นะครับ ก็น่านับถือจริงๆ ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะนำมาอ่านให้ฟังทุกๆเรื่องเลยนะครับสำหรับนิทานกริม ในต้นฉบับแบบนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ subscribe รบกวน subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รับรองว่าเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังแบบครบชุดกันเลย อันนี้แค่เล่มที่หนึ่งนะ มีทั้งหมด หก เล่มกันเลยทีเดียว ได้ฟังกันยาวๆแน่นอนครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่เรื่องหน้านะครับ สวัสดีครับ